เฮ้ย สวัสดีทุกคน โอ้โห ดูอะไรนี่ทุกคน วันนี้ว่าจะมาถอนหญ้าข้างบ้านซะหน่อย นี่ เจอของเล่นเต็มเลยทุกคน โอ้โห หลายชิ้นเลยเนี่ย โอ้โห นี่สีสันสวยๆ ทั้งนั้นเลย น่าเล่นทั้งนั้นเลย นู่น ตรงนู้นก็มีทุกคน นู่น นู่น นู่นก็มีทุกคน โอ้โห <laughs> เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาละ ไอ้ยงหญ้านี่ไม่ถอนมาละ เอาไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน นี่ เดี๋ยวไปเอากะละมังก่อนนะทุกคน นี่กะละมังอยู่นี่ <laughs> โอ้โห นี่ดูสภาพกะละมังซะก่อนทุกคนนี่ ไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหน <laughs> ไม่เป็นไร ใส่ได้แล้วกัน เรามาเก็บของเล่นกันดีกว่าทุกคน นี่ ชิ้นนี่ชิ้นแรกเลย นี่ โอ้ อันนี้เป็นรถเกลี่ยดินหรือว่ารถดันดินนะทุกคนนะนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ คันเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนี่ แรงมันเยอะนะทุกคน เราใช้เกลี่ยดินให้หน้าดินมันเรียบนะทุกคนนะ นี่ล้อสามเหลี่ยมแบบนี้ แรงทุกคนนี่ โอ้ สุดยอดเลย เก็บไว้ก่อน เก็บ เก็บ <laughs> ชิ้นต่อไป โอ้โห มุดอยู่ในนี่ นี่คือ อันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์หัวคีบนะทุกคนนะนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มีกรงเหล็กข้างหน้าไว้คีบแน่ คีบขยะ คีบเศษไม้ โอ้ ได้ทีละเยอะๆ เลย สารพัดประโยชน์แน่ นี่ โอ้ มีรางด้วยทุกคน นี่ ล้อหมุนติ้วติ้วเลยเดียวๆ ชิ้นต่อไปทุกคน นี่ มันคืออะไร สีแดงแรงฤทธิ์ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถดำนะทุกคนนะนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ มีงานก่อสร้างถมที่ถมถนนแน่ ใช้เจ้ารถดำขนดินไปเทแบบนี้ โอ้ สุดยอดเลย นี่ เจ้ารถดำนี่ ฝาท้ายเปิดได้ ยกดำได้ นี่ เหมือนของจริงเลย คันกระจิ้วริ้วเลย ชิ้นต่อไปทุกคน โอ้โห นี่ทำไมใบพัดมันไปรวมกันอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวขอกางก่อน อันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ทหารนะทุกคนนะ นี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ ของจริงนี่ลำใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะทุกคนนะ นี่ บรรทุกทหารออกรบ <laughs> ลาดตระเวน นี่ เฮลิคอปเตอร์ทหารนี่ โอ้ แจ๋วแจ๋ว ชิ้นต่อไป มันคืออะไร เอาชิ้นไหนก่อนทุกคน ชิ้นนี้ก่อนนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถไถพ่วงแทงน้ำนะทุกคนนะนี่ เขาใช้ขนน้ำเข้าฟาร์มเลี้ยงสัตว์แน่ โอ้ รถไถมันแรงทุกคน ดูถังเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ลากได้สบายๆ เลยนี่ รถไถพ่วง <laughs> รถไถพ่วงแทงน้ำ เก็บเลยทุกคน ชิ้นต่อไป โอ้ สีสดใสเลย นี่ก็รถดัมป์นะทุกคน นี่ยกดัมป์ได้ ฝาท้ายเปิดได้ นี่ ของจริงให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ นี่เหมือนคันเมื่อกี้เลย อ่ะ เก็บ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ในเลยทุกคน นี่ อยู่ข้างในนี่ อันนี้ก็จะเป็นรถโม่ปูนทุกคน นี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ มีงานเทปูนงานก่อสร้างนะ ที่จะใช้ปูนเขาจะใช้รถแบบเนี้ย ขนปูนที่ผสมแล้วนะทุกคนนะ เอาไปเท นี่รวดเร็วทันใจ และแข็งแรงด้วยนะทุกคนนะ ปูนที่มาจากรถโม่ปูนเนี่ย นี่ โม่ปูน รถโม่ปูน นี่ เก็บเลย อ่ะ ต่อ ต่อทุกคน อีกเยอะ มีอีกเยอะ อันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยาง นี่ โอ้ ของจริง อันนี้ก็จะคันใหญ่เริ่มเทิ่มดูทุกคน นี่ ตักบ้องกีเดียวเกือบเต็มรถเลย <laughs> นี่ เจ้ารถแทรกเตอร์ล้อยาง เอ้ย ไม่ใช่ รถตักดินล้อยาง นี่ มีลานด้วย <laughs> โอ้ หัวส่ายดิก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 เลยทีเดียว อ่ะ อีกชิ้น อีกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นรถโม่ปูนเหมือนกันทุกคน เหมือนคันเมื่อกี้เลย เมื่อกี้สีส้ม อันนี้โม่สีเหลือง <laughs> เก็บไป อ่ะ ชิ้นต่อไปทุกคน โอ้โห อันนี้ โอ้ย <laughs> หล่นไปนู่น อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถหัวลากนะทุกคนนะ นี่รถหัวลากของจริงก็จะเป็นแบบนี้ หรือเขาเรียกว่ารถกึ่งพ่วงนั่นเองนะทุกคนนะ นี่รถหัวลากแรงมันเยอะ ลากท่อนซุง ลากตู้คอนเทนเนอร์ โอ้ สารพัดประโยชน์ นี่ คันนี้ออกแบบสวยทุกคน นี่ลายสวยเลย นี่ลายไฟ <laughs> เขาเรียกลายไฟ รถหัวลากหรือว่ารถกึ่งพ่วง ชิ้นต่อไปทุกคน นี่ ยังมีอีกเยอะเลยนะ นี่ ดูชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้ก็จะเป็นรถถังทุกคน นี่ มีปืนใหญ่ด้านบนนี่ หมุนได้เลย นี่ ของจริงเป็นแบบนี้ แน่ เขาใช้ทางทหารนะทุกคน ไว้ป้องกันประเทศ ใครรุกราน เจอเจ้ารถถัง แน่ ยิงได้ด้วย นี่ โอ้โห ควันโขมงโฉงเฉงเลย อ่ะ เจ้ารถถังนี่ ใช้ทางการทหารทุกคน ชิ้นต่อไปนี่ นอนหงายท้องอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถออฟโรดนะทุกคน รถออฟโรดนี่ เขาจะใช้ขับถนนที่มันแบบถนนเป็นดินเป็นโคลน เข้าป่าเข้าดงเข้าดอยได้หมดทุกคน ล้อมันใหญ่ทุกคนนี่ แน่ รถออฟโรดตัวเล็กล้อใหญ่ <laughs> นี่ ไปได้ทุกสภาพถนน แน่ เก็บเลย อ่ะ ชิ้นต่อไปทุกคน โอ้ อันนี้ สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้ อันนี้ก็เหมือนคันเมื่อกี้นะทุกคน รถออฟโรดแต่คนละสีเนาะ อันนี้สีแดง เมื่อกี้สีเหลือง อ่ะ ชิ้นต่อไปทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถตัดข้าวนะทุกคน นี่ ไม่ต้องใช้คนแล้วทุกคน นี่ใช้รถรวดเร็วทันใจ นี่แป๊บเดียวเสร็จเลยนี่ เกี่ยวเสร็จแล้วก็จะมาพ่นใส่รถบรรทุกแบบนี้ โอ้ เทคโนโลยีสมัยนี้สุดยอดเลย แน่ เก็บเลย มีอีกไหมทุกคน มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ หมดละ โอ้โห ได้เยอะเลย เกือบเต็มกะละมังเลย แน่ ของเล่นนี่ก็สีสวยนะทุกคนนะ แต่กะละมังนี่ <laughs> โอ้ ดูสภาพ อ่ะ หมดละทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวเอาของเล่นไปเก็บก่อน เดี๋ยวกลับมาถอนหญ้าให้หมดทุกคน นี่ เดี๋ยวงูขึ้นบ้าน <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน